สวัสดีครับผมชาญชัยแสวงศักดิ์ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมกฎหมายมหาชนเพื่อพัฒนานิติรัฐมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ขอนำเสนอรายการข้อควรรู้ทางกฎหมายปกครองและกระบวนการยุติธรรมทางปกครองในชุดที่ 3 ในหัวข้อเรื่องข้อคิดเห็นทางวิชาการเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่และการใช้อำนาจของคณะกรรมการปปช.ในกรณีการไต่สวนและการชี้มูลความผิดทางวินัยข้าราชการ โดยในตอนที่แล้วเนี่ยผมได้นำเสนอข้อมูลทางวิชาการและข้อคิดเห็นของผมไปแล้วว่า เจ้าที่ของรัฐซึ่งถูกลงโทษทางวินัย ตามมติกรรมการปปช.มีสิทธิ์นำคำสั่งดังกล่าวไปฟ้องคดีต่อศาลปกครอง เพื่อขอให้ศาลสั่งเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวได้ และศาลปกครองก็มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีดังกล่าวได้ ในตอนที่ 4 นี้ผมขอนำเสนอแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดที่ว่า คณะกรรมการปปช.มีอำนาจหน้าที่ในการไต่สวนข้อเท็จจริงและชี้มูลความผิดทางวินัยข้าราชการ เฉพาะฐานความผิด ทุจริตต่อหน้าที่ราชการเท่านั้น แต่คณะกรรมการปปช.โต้แย้งคำวินิจฉัยดังกล่าวของศาลปกครอง โดยการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อขอพิจารณาวินิจฉัยถึง2ครั้ง พอสรุปความเป็นมาได้ดังต่อไปนี้ ผู้ฟ้องคดีซึ่งเดิมเป็นข้าราชการกรมที่ดิน ถูกคณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง ฐานทุจริตต่อหน้าที่ ฐานปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบของทางราชการมติคณะรัฐมนตรีหรือนโยบายรัฐบาล อันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง และฐานเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง อธิบดีกรมที่ดินจึงออกคำสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการตามมติของคณะกรรมการปปช.ผู้ฟ้องคดีฟ้องคดีต่อศาลปกครองขอให้ศาลสั่งเพิกถอนคำสั่งลงโทษทางวินัย ศาลปกครองชั้นต้นพิจารณาแล้วเห็นว่าข้อกล่าวหาที่อยู่ในอำนาจไต่สวนและพิจารณาของกรรมการปปช.มีเฉพาะข้อกล่าวหาที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมเท่านั้น โดยมีความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่เท่านั้นที่เป็นมูลความผิดทางวินัย ส่วนความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการเป็นมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญาลักษณะ2หมวด2และความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม เป็นมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญาลักษณะ3หมวด2ส่วนมูลความผิดฐานอื่นที่ผู้ฟ้องคดีถูกคณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดนั้น คณะกรรมการปปช.ไม่มีอำนาจในการไต่สวน สำหรับฐานความผิดทางวินัย คณะกรรมการปปช.มีอำนาจในการไต่สวนและมีมติชี้มูลความผิดทางวินัยได้ เฉพาะความผิดทางวินัยฐานทุจริตต่อหน้าที่เท่านั้น ดังนั้นสำนวนการไต่สวนและมติของคณะกรรมการปปช.ที่ชี้มูลความผิดทางวินัยผู้ฟ้องคดีในฐานความผิดทางวินัยอื่น ที่ไม่ใช่ความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ จึงไม่มีผลผูกพันผู้บังคับบัญชาของผู้ฟ้องคดี ดังนั้นการที่ผู้บัญชาของผู้ฟ้องคดีออกคำสั่งลงโทษทางวินัยผู้ฟ้องคดี โดยไม่ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย จึงเป็นการออกคำสั่งลงโทษโดยไม่ถูกต้องตามขั้นตอนหรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญตามที่กฎหมายกำหนด คำสั่งลงโทษทางวินัยในส่วนนี้จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย ส่วนความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงฐานทุจริตต่อหน้าที่นั้น ศาลปกครองชั้นต้นได้พิจารณาแล้วเห็นว่า ข้อเท็จจริงฟังไม่ได้ว่าผู้ฟ้องคดีมีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่ ตามพระบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน คำสั่งลงโทษทางวินัยตามฐานความผิดนี้จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย ศาลปกครองชั้นต้นพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งลงโทษทางวินัยผู้ฟ้องคดี อธิบดีกรมที่ดินยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดโดยอ้างว่า คณะกรรมการกฤษฎีกาได้เคยตอบข้อหารือไว้ในเรื่องเสร็จที่ 158/2551 ว่า คณะกรรมการปปช.มีอำนาจหน้าที่ในการไต่สวนและชี้มูลความผิดทางวินัย ในฐานประมาทเลินเล่อในหน้าที่ราชการอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงได้ อธิบดีกรมที่ดินจึงขอให้ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาพิพากษากลับคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นเป็นให้ยกฟ้อง ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาอุทธรณ์แล้วเห็นว่า คณะกรรมการปปช.มีอำนาจในการไต่สวนข้อเท็จจริงและชี้มูลความผิดทางวินัยผู้ฟ้องคดีเฉพาะความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่เท่านั้น การที่คณะกรรมการปปช.ไต่สวนข้อเท็จจริงและชี้มูลความผิดทางวินัยผู้ฟ้องคดีในฐานอื่น จึงเป็นการกระทำที่ไม่มีอำนาจตามกฎหมาย มติของคณะกรรมการปปช.ที่ชี้มูลความผิดทางวินัยผู้ฟ้องคดีในความผิดฐานอื่นจึงไม่ผูกพันผู้บัญชาของผู้ฟ้องคดี การที่อธิบดีกรมที่ดินได้มีคำสั่งลงโทษทางวินัยผู้ฟ้องคดีในความผิดฐานอื่น โดยไม่ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย และมิได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ฟ้องคดีทราบเพื่อให้ผู้ฟ้องคดีมีโอกาสได้ชี้แจงแสดงพยานหลักฐานแก้ข้อกล่าวหา จึงเป็นคำสั่งลงโทษทางวินัยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย สำหรับคำสั่งลงโทษทางวินัยในความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่นั้น ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าความผิดวินัยฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการตามมาตรา 82 วรรค 3 แห่งพระบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนนั้น มีองค์ประกอบ 3 ประการคือ ประการแรก ผู้กระทำมีหน้าที่ราชการที่จะต้องปฏิบัติ หากผู้กระทำไม่มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ จะไม่มีความผิดในฐานนี้ ประการที่ 2 ผู้กระทำได้ปฏิบัติหรือละเว้นไม่กระทำตามหน้าที่โดยจงใจหรือเจตนาไม่ปฏิบัติ และประการที่ 3 ผู้กระทำมีเจตนากระทำการ หรือละเว้นกระทำการในหน้าที่ เพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ที่มิควรได้ ซึ่งหมายถึงประโยชน์ที่ไม่มีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะได้รับ ซึ่งศาลได้พิจารณาจากสำนวนแล้วไม่ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีได้ร่วมกระทำความผิดกับผู้ถูกกล่าวหารายอื่นๆ ประกอบกับจากรายงานการไต่สวนข้อเท็จจริงของคณะกรรมการปวช. ก็ไม่ปรากฏพยานหลักฐานที่ทำให้เชื่อได้ว่า ผู้ฟ้องคดีมีเจตนากระทำการหรือละเว้นไม่กระทำการใดๆในการออกโฉนดที่ดินโดยมิชอบด้วยกฎหมาย เพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้สำหรับตนเองหรือผู้อื่น อันเข้าองค์ประกอบของความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการตามมาตรา 82 วรรค 3 ดังนั้นคำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการจึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย อุทธรณ์ของอธิบดีกรมที่ดินฟังไม่ขึ้น จึงพิพากษายืนตามคำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้น ศาลปกครองสุดพิพากษาไว้ในคำพิพากษาคดีหมายเลขแดงที่อ 1037/2558 คณะกรรมการปปช.เห็นว่าคำพิพากษาศาลปกครองสุดข้างต้น มีผลทำให้เป็นปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช.จึงยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้พิจารณาวินิจฉัยว่าคณะกรรมการปปช.มีหน้าที่และอำนาจที่จะวินิจฉัยชี้มูลความผิดทางวินัยเจ้าที่ของรัฐได้ทุกฐานความผิดที่เกี่ยวข้องหรือไม่ และขอให้พิจารณาวินิจฉัยว่าการไต่สวนและวินิจฉัยว่าเจ้าที่กระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ เป็นการวินิจฉัยชี้ขาดขององค์กรอิสระ ซึ่งเป็นการใช้อำนาจโดยตรงตามรัฐธรรมนูญขององค์กรอิสระ จึงไม่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีของศาลปกครอง ตามมาตรา 197 วรรค 3 ของรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 หรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งที่ 51/2561 ว่า ในระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญได้มีการประกาศบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 ขึ้นใช้บังคับ โดยมาตรา 101 วรรค 1 บัญญัติว่า ผู้ซึ่งถูกลงโทษทางวินัยตามฐานความผิดที่คณะกรรมการปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิด มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ กรณีจึงมีความชัดเจนในประเด็นที่คณะกรรมการปปช.ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช.แล้ว จึงไม่มีเหตุที่จะต้องวินิจฉัยคดีนี้อีกต่อไป ตามมาตรา 51 แห่งพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 จึงมีคำสั่งให้จำหน่ายคดี จากการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งข้างต้นโดยให้เหตุผลว่าพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 บัญญัติไว้ในมาตรา 101 วรรค 1 แล้วว่า ผู้ซึ่งถูกลงโทษทางวินัยตามฐานความผิดที่คณะกรรมการปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิด มีสิทธิฟ้องคดีศาลปกครองได้ ซึ่งหมายความว่า ศาลปกครองมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดี ที่มีการฟ้องคดีโต้แย้งคำสั่งลงโทษทางวินัยเจ้าที่ของรัฐ แต่เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญยังมิได้วินิจฉัยในประเด็นปัญหาที่ว่าคณะกรรมการปปช.มีหน้าที่และอำนาจในการไต่สวน และวินิจฉัยชี้มูลความผิดทางวินัยเจ้าที่ของรัฐ ในฐานความผิดอื่นนอกจากฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือไม่ คณะกรรมการปปช.จึงยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่ง แจ้งว่า คณะกรรมการปปช.เห็นว่าตนมีหน้าที่และอำนาจในการไต่สวนและวินิจฉัยเจ้าที่ของรัฐ ในกรณีถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม หากความผิดที่ถูกกล่าวหาเป็นความผิดทางวินัย ซึ่งเป็นการกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม คณะกรรมการปปช.ก็ย่อมมีอำนาจในการไต่สวนและวินิจฉัยชี้มูลความผิดทางวินัย ตามฐานความผิดที่พิจารณาได้ จึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยในประเด็นปัญหานี้ด้วย ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งที่ 41/2563 ไม่รับคำร้องดังกล่าวของคณะกรรมการปปช.ไว้พิจารณา โดยให้เหตุผลว่าประเด็นปัญหาที่คณะกรรมการปปช.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยนั้นเป็นประเด็นเดียวกัน กับประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยพิจารณาวินิจฉัยแล้วในคำสั่งที่ 51/2561 อย่างไรก็ตามศาลรัฐธรรมนูญก็ได้แสดงความเห็นไว้ด้วยว่า ผู้ร้องจะใช้หน้าที่และอำนาจในการไต่สวนและวินิจฉัยชี้มูลความผิดที่เกี่ยวข้องกัน ตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตได้ จะต้องเป็นกรณีที่เจ้าที่ของรัฐกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม อันเป็นความผิดมูลฐานตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เสียก่อน หากมีความผิดที่เกี่ยวข้องอื่นกับความผิดฐานดังกล่าว ผู้ร้องจึงจะมีหน้าที่และอำนาจชี้มูลความผิดทางวินัยอันเป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกันได้ แม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งไม่รับคำร้องของคณะกรรมการปปช.ไว้พิจารณา แต่ก็มีการแสดงความเห็นดังกล่าวข้างต้นมาด้วย ทำให้ประเด็นปัญหาที่คณะกรรมการปปช.มีความเห็นโต้แย้งแนวคำวินิจฉัยศาลปกครองยังไม่ได้รับการวินิจฉัยโดยศาลรัฐธรรมนูญ โดยกรรมการปปช.ก็จะอ้างความเห็นดังกล่าวของศาลรัฐธรรมนูญว่า ในกรณีที่มีการกล่าวหาเจ้าที่ของรัฐต่อคณะกรรมการปปช.ว่า กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม ซึ่งเป็นฐานความผิดทางอาญานั้น คณะกรรมการปปช.ย่อมมีอำนาจที่จะไต่สวนและวินิจฉัยชี้มูลความผิดทางวินัย อันเป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกันได้ ส่วนศาลปกครองก็ยังยึดถือตามแนวคำวินิจฉัยในคำพิพากษาคดีหมายเลขแดงที่อ 1037/2558 ตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ ในตอนต่อไปผมจะนำเสนอความคิดเห็นของผมในประเด็นปัญหานี้ต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ